สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ วันนี้เรามา pick a card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่เมื่อพบหน้าคุณแล้วนะคะทำให้หัวใจเขาเต้นแรงนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 กองเลือกด้วยกันนะคะ กองเลือกที่ 1 นะคะ กระดาษสีชมพูในขวดโหลนะคะ แบบนี้นะคะ กองเลือกที่ 2 นะคะ กระดาษสีเหลืองในขวดโหลนะคะ แบบนี้นะคะ กองเลือกที่ 3 นะคะ กระดาษสีม่วงในขวดโหลนะคะ ค่ะ เลือกกองที่ชอบนะคะ กองที่ใช่นะคะ สะดุดตากองไหนเลือกกองนั้นนะคะ ใช้ความรู้สึกแรกนะคะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กระดาษสีชมพูในขวดโหลนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่เมื่อพบหน้าคุณแล้วทำให้หัวใจเขาเต้นแรงนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวม ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ คนคนนี้นะคะ Eight of Pentacles นะคะ เหมือนเขาและคุณนะคะ ความสัมพันธ์จะนิ่งๆกันไปนะคะ อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเป็นเวลานานแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังคงคิดถึงคุณนะคะ ยังคงคิดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณในอดีตนะคะ Seven of Wands นะคะ คุณและเขาอาจจะบล็อกกันไปนะคะ ไม่ได้ติดต่อกันไปนะคะ คุณและเขามีระยะห่างกันนะคะ เหมือนไม่ได้ติดต่อกันเป็นเวลาอันนานนะคะ แต่เขาก็ยังมองว่าคุณคือคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาอยากจะมาอยู่ เขาเนี่ยค่ะอยากจะมาอยู่ใกล้คุณนะคะ The Magician นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มองคนออกนะคะ เขารู้ว่าคนที่เข้าหาเขาเนี่ย เขาควรจะต้องวางตัวยังไงนะคะ เขาก็มีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ The World นะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ ต่างที่ต่างถิ่นหรือเปล่าคะ มีระยะห่างในความสัมพันธ์นะคะ อยู่คนละที่นะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดได้นะคะ เขาอยากจะ เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะอยากจะจบสิ่งเก่าๆนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ The World นะคะ Nine of Wands นะคะ Two of Cups นะคะ เนี่ยค่ะ The World มาใบที่2นะคะ เขา รู้สึกกับคุณค่อนข้างมากนะคะ เหมือนอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ครั้งใหม่ คุณคือ The World ของเขานะคะ คุณเหมือนโลกทั้งใบสำหรับเขาอะค่ะ Nine of Wands นะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะคะ ไม่แน่นะคะ เร็วๆนี้เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณนะคะ Two of Cups นะคะ เขารักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขานะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกพิเศษนะคะ เขาอยากจะ เนี่ยค่ะ อยากจะมาหาคุณ อยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ Seven of Pentacles นะคะ Six of Swords นะคะ Four of Wands นะคะ ถึงแม้คุณและเขาจะเคยหันหลังกันไปนะคะ ไม่พูดไม่คุยกันนะคะ แต่เขาก็ยังคง รอคอยคุณนะคะ อาจจะแอบส่องคุณอยู่นะคะ เหมือนเขาจะส่องคุณแบบว่าไม่ให้คุณรู้ตัวนะคะ <laughs> เอา เห็นไหมคะ เขาจับอะไรอยู่คะ เขา เหมือนเขาแอบอะค่ะ แอบมองคุณ แอบส่องคุณอยู่เพื่อที่จะ เหมือนไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขาแอบมองคุณอยู่นะคะ Four of Wands นะคะ แต่เขาอยากจะสร้างครอบครัว สร้างความมั่นคงกับคุณนะคะ เธอเก่งนะคะ เจ้าสาวไฉไลนะคะ เงินน่ะมีไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เห็นไหมคะว่า เขา ร้องไห้นะคะ เหมือนคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะ สดใสนะคะ แล้วเขาก็มองว่า คุณก็ อาจจะโฟกัสไปเรื่องการงาน เป็นเรื่องการหาเงินของคุณอยู่นะคะ Past Life Relationship a Change นะคะ Related Factor นะคะ Attraction นะคะ คุณและเขาเป็น คนในอดีตชาตินะคะ คนที่เคย เป็นคู่กันในอดีตนะคะ คุณและเขามีความ แตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนานะคะ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมหรือความเชื่อก็ได้นะคะ คุณและเขามีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ คุณจะได้มีช่วงเวลาของการมาสร้างความรักความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot นะคะ และฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ กระดาษสีเหลืองในขวดโหลนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่เมื่อพบหน้าคุณแล้ว ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ คนคนนี้นะคะ คุณและเขานะคะ เป็น Nine of Wands นะคะ มีระยะห่างกันนะคะ อาจจะไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันนะคะ เขายังคงแอบมอง แอบส่องคุณอยู่นะคะ King of Swords นะคะ เขาคนนี้อาจจะเกิดในธาตุลมก็ได้นะคะ ตุลกุมเมถุนนะคะ เขามีความคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Queen of Cups นะคะ เขามี ความอ่อน ความคิดมากนะคะ คือเขามีความคิดมากอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็มีความคิดถึงด้วยนะคะ Page of Cups ค่ะ เขามีความรักความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้คุณนะคะ อยากจะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูสายตานะคะ เขา มองคุณอยู่นะคะ Queen of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะ มีความสง่างามนะคะ ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ Seven of Wands นะคะ Nine of Wands นะคะ Ten of Wands นะคะ นี่ไพ่บล็อกค่อนข้างเยอะนะคะ คือเขาและคุณอาจจะไม่ได้พูดไม่คุยกันแล้วค่ะ เหมือนไม่ได้ติดต่อกันใช่ไหมคะ คือแบบ เลิกคุยกันไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงมองคุณอยู่นะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาก็คือการปิดกั้นความรู้สึก นะคะ Ten of Wands นะคะ เขาอาจจะแบกรับความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้นะคะ ค่อนข้างมากนะคะ โดยที่ไม่ได้เปิดเผยให้กับคุณได้รู้นะคะ Two of Swords นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Eight of Swords นะคะ เหมือนเขา ต้องมีการเลือกอะไรสักอย่างนะคะ กับสิ่งสองสิ่งนะคะ แล้วเขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ Nine of Pentacles นะคะ คือเขาก็มีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้คุณนะคะ แต่ว่าเขาไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะ ดู หมวกปิดหน้าปิดตาหมดเลยนะคะ Eight of Swords นะคะ แต่ความคิดของเขาค่ะ ไม่สามารถนำเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยออกจากความรู้สึกนึกคิดของเขาได้นะคะ เหมือนโดนมัดด้วยเชือกแล้วก็มีดาบรายล้อมตัวเขาไปหมดเลยนะคะ คือยังวนเวียนอยู่กับความคิดความรู้สึกที่รู้สึกกับคุณนะคะ ความสุขใกล้ๆนะคะ ร่มสีเทานะคะ หลับตานะคะ เหมือนเขามองว่าคุณคือความสุขของเขานะคะ มีรอยยิ้มนะคะ ที่เขายังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณนะคะ หลับตานะคะ เหมือนคุณคือคนที่อยู่ในหัวใจเขานะคะ คุณมีความเป็นแม่สูงนะคะ ร่มสีเทานะคะ เหมือนเขาอยากจะให้คุณได้ลืมเรื่องราวบางอย่างในอดีตลงไปนะคะ ว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้คุณ ได้แบบ เรียนรู้กับเขาในสิ่งเรื่องราวที่ผิดพลาดกันไปนะคะ Give your relationship a chance นะคะ Let go of control issue นะคะ Flirt นะคะ คุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ ให้คุณเนี่ยอย่าได้บังคับนะคะ สถานการณ์นี้ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วเรื่องก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นนะคะ คุณและเขาจะได้มีโอกาสได้มาเฟิร์ตกันนะคะ ได้มาจีบกันใหม่อีกครั้งนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะคะ แบบนี้นะคะ กระดาษสีม่วงในขวดโหลนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่พบหน้าคุณแล้วทำให้หัวใจเขาเต้นแรงนะคะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็น The Sun นะคะ คนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นที่โดดเด่นนะคะของผู้อื่นนะคะ เขาจะมีบุคลิกที่ดีนะคะ Nine of Cups นะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนเข้าหามากมายนะคะ ใครเห็นใครก็ชื่นชอบนะคะ Two of Pentacles นะคะ เหมือนเขามีอาจจะคิดถึงคุณนะคะ วนไปเหมือนเป็นสองเหรียญนะคะ เหมือนคิดถึงคุณ ไม่สามารถนำเรื่องราวของคุณออกจากความคิดความรู้สึกเขาได้นะคะ Five of Pentacles นะคะ เวลาเขาไม่มีคุณนะคะ เขาก็จะรู้สึกเหงานะคะ โดดเดี่ยวนะคะ คิดถึงคุณนะคะ Ten of Cups นะคะ เขามองว่าเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ Nine of Pentacles นะคะ Three of Wands นะคะ Eight of Swords นะคะ เขาอาจจะโสดอยู่นะคะ โสดนะคะ มีเสน่ห์นะคะ เขามีความสุขในแบบที่เขาเป็นนะคะ เขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ Three of Wands นะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ได้นะคะ มีระยะห่างกันนะคะ Eight of Swords นะคะ แต่เขาก็ยังคง ไม่สามารถนำเรื่องราวเกี่ยวกับคุณและเขานะคะ ออกจากความรู้สึกของเขาได้นะคะ เป็น8ดาบนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ Six of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนมีจิตใจดีชอบให้นะคะ หรือเขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะ The Lover นะคะ คุณและเขาคนใดคนหนึ่งนะคะ เกิดราศีเมถุนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาอยากจะมามองตาจ้องตากับคุณนะคะ Ten of Cups นะคะ เขาอยากจะมาเป็นครอบครัวนะคะ มาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ สร้างความรักความโรแมนติกความอบอุ่น ชาวนากับงูเห่านะคะ ทะเลใจนะคะ จักรยานสีแดงนะคะ เหมือนในอดีตคุณและเขาไม่ได้บอก ความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้นะคะ เหมือนปกปิดความรู้สึกอะไรบางอย่าง ทะเลใจนะคะ คุณก็ทำให้ หัวใจเขาปั่นป่วนเหมือนกันนะคะ เหมือนเขาต้อง balance ความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับคุณนะคะ จักรยานสีแดงนะคะ เขาก็อยากจะติดต่อ กับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่แน่เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ Chemistry นะคะ Let your friend help you นะคะ Trust นะคะ คุณและเขามีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ มีเคมีที่ตรงกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องมีเพื่อนเข้ามาช่วยในความสัมพันธ์นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ แล้วสิ่งที่คุณศรัทธานะคะ จะบังเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ ผู้ที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ